แล้วก็ด้านหลังเป็น กังหันลมนะครับที่ผมมาตรงนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับนี่นี่มันมีคนมาทำรถเหินนะครับผมก็เลยมาดูเหตุการณ์นะครับนี่พวกเหินเหินกันทั้งนั้นเนี่ยมาแล้วมาแล้วอ๋อไม่ไม่ได้เหินมันหนีตำรวจ หรือรถพยาบาลโอ้คุณพระ นี่มันขับรถหรือว่าขับอะไรเนี่ยมันทำไม หัวทงหัวทิ่มแบบนั้นเนี่ยเออดูท่าวิ่งคนเมาซะก่อน ไอ้ท่าวิ่งท่าวิ่งเขากวนประสาทดูครับดูครับทุกคนดูท่าวิ่ง <laughs> วิ่งไปด้วยนะครับ ถือขวดเบียร์ไปด้วย <laughs> รถไม่น่าจะชนผมหรอกนะครับเพราะดูจากสีกางเกงแล้วน่าจะเห็นเด่นมาแต่ไกล เอ้ย แวว วิ่งทางนี้ดีกว่าผมวิ่งการสนุกจะโดนรถ ผมจะโดนรถชนตูดนะครับดูท่ากระโดดดูท่ากระโดดเขาซะก่อน <laughs> กระโดดตรงๆฮิวฮิวเพื่อนๆครับเฮียมาแล้วเฮียมาแล้ว นี่ครับตรงนี้นะคนเยอะๆนะ ยืนดูสักหน่อยละกันสี่สิบเฟรมก็ถือว่าเป็น frame rate ที่พอรับได้นะครับพอรับได้อยู่ นี่ก็เล่นได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นอะไรของกูไป <laughs> หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวคอมสีชมพูนะครับถ้าใครอยากได้คอมสีชมพูเฉพาะเครื่องคอมนะครับไม่ได้รวมอุปกรณ์ต่างๆงบจะไม่เกิน สองหมื่น นะครับแต่ถ้าอยากได้ครบชุดนะครับรวมหน้าจอแล้วก็รวมเมาส์รวมคีย์บอร์ดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เตรียมงบไว้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ขึ้นไปนะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถามมันก่อนได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเฉพาะตัวเครื่องคอมนะครับว่าไอ้งบหมื่นกลางๆเนี่ยมันเล่นเกมได้หลายเกมแค่ไหนแล้วก็ได้ลื่นไหลประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะเป็น ซี พี ยู Intel Pentium จี หกสี่ศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเพิ่งแปลกใจไปนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าตัว Pentium เนี่ยหลายคนยังติดที่ว่า Pentium มันเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่าแต่บอกเลยว่า Pentium ที่ผมเอามาประกอบให้ลูกค้าจะเป็น Pentium รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งมันสามารถอัปเกรดเป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ซึ่งเป็น generation ที่ใหม่เลยนะครับรองจาก Gen สิบสอง เพราะว่าตอนนี้มันเป็น Gen สิบสอง แต่ตัวเนี้ยมันสามารถอัปเกรด ซี พี ยู เป็น Gen สิบเอ็ด ได้ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็น Intel Pentium รุ่นใหม่นะครับถ้าเป็น Intel Pentium รุ่นเก่ามันจะไม่สามารถอัปเกรดเป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ได้นะครับผมต้องดูดีๆด้วยนะครับต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นเมนบอร์ด chipset ใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็น เอส ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะไม่สามารถอัปเกรดเป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ได้นะผมแต่รุ่นนี้สามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะครับเป็นเมนบอร์ดราคาประหยัดแล้วก็สุดคุ้มด้วยเป็นของยี่ห้อ เอ็ม เอส ไอ รองรับการติดตั้ง SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับช่วยการอ่านเขียนไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นแรมขั้นต่ำในยุคนี้นั่นก็คือแปดกิกสามารถเล่นได้หลายเกมทำงานได้หลายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม พับจี Scum The Sims นะครับหรือว่าจะเป็นเกม Valorant สามารถเล่นได้ผมทดสอบมาให้ดูแล้วนะครับต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับก็จะเป็นการ์ดจอ NVIDIA จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง กิกนะครับซึ่งบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก็สามารถเล่นได้หลากหลายเกมนะเดี๋ยวผมมีรีวิวให้ดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม GTAVFIVEM Valorant Scum นะครับหรือว่าจะเป็นเกม The Sim เกม พับจี ก็เล่นได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแรงกันด้วยนะต่อมาในส่วนของการลงเกมลง Windows ลงโปรแกรมนะก็ลงไว้ใน SSD นะครับผมก็ใช้การอ่านเขียนไวมากยิ่งขึ้นนะครับติดตั้งเกมไวอัปเดตเกมไวนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเคสสีชมพูนะครับยังไงก็ถ้าสนใจสามารถทักมาสั่งซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากได้เคสสีชมพูอยากได้เคสธรรมดาธรรมดาเนี่ยงบมันก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับแต่ถ้าอยากได้เคสหน้าตาประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณประมาณหมื่นปลายถึง สองหมื่น ต้นๆนะครับสามารถปรับโหมดไฟผ่านรีโมทได้นะครับผมซึ่งเดิมทีแล้วนะครับเคสตัวนี้จะไม่มีรีโมทแถมมาให้ผมแถมตัว control ไฟหน้าเคสให้ด้วยนะครับนี่ก็คือสามารถปรับผ่านรีโมทได้เลยนะครับสามารถปรับสีไฟ อาร์ จี บี ได้นะครับนี่ก็คือจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าเราแสบตาเราสามารถปิดได้นะครับนี่ปิดแบบนี้ เปิดก็เปิดได้เช่นกันผ่านรีโมทนะครับผมซึ่งผมแถมให้ด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงเครื่องนี้กันดีกว่าว่าจะเร็วแรงแค่ไหนนะครับจากที่ผมได้ทดสอบดูแล้วบอกว่าประทับใจมากๆนะครับคือไม่คิดเหมือนกันว่าสเปคแบบนี้ Intel Pentium แรม แปด การ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จะแรงได้ขนาดนี้จะเล่นเกมได้หลากหลายเกมขนาดนี้ซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะครับในอนาคตอัปเกรด ซี พี ยู เป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด แล้วก็ใส่การ์ดจอรุ่นใหม่ๆเข้าไปบอกเลยว่าอยู่ได้อีกยาวนะครับโอเคถ้าใครดูแล้วนะผมชื่นชอบก็สามารถสั่งประกอบคอมกับ adpok ได้เลยนะครับผมจะส่งทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนผ่านแอป Shopee ได้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรับชมกันเลยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยสวัสดีครับทุกคนเราก็จะมารีวิวเกม GTAVFIVEM กันเลยนะครับผมนี่กับตัวละครเสี่ยป๊อกนะครับตอนนี้ก็แบบกำลังเซ็งๆนะครับผมรู้สึกว่ากดตั้งค่าแล้วมันไม่ขึ้นนะผมก็เลยแบบเอ้ยกินเบียร์ย้อมใจดีกว่านะครับผมอ๋อดูครับ เด็กๆไม่เอาเป็นเงี้ยงอย่างนะครับ โอเคตอนนี้นะครับผมหลังจากเรื่องราวครั้งที่แล้วผมขับรถไปแล้วมันตกแมปมาโผล่อีกที่นึงคือตอนนี้รถผมหายนะครับแล้วผมก็ ไม่รู้จะให้ใครมารับนะครับผมจำเบอร์ไม่ได้เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอเดินเท้าเปล่าไปเลยแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่านะครับตอนนี้ผมกดเมนูไม่ขึ้นอันนี้ผมไม่ทราบว่ามันเป็นกับอะไรเป็นกับอีหยังนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกการปรับตั้งค่าคร่าวๆนะครับจอที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นจอโซวี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ การปรับตั้งค่าตัวเกมนะปรับความละเอียดเป็น เอช ดี นะผม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับถ้าปรับ Full เอช ดี ไม่ค่อยไหวนะครับผมแนะนำปรับเป็นความละเอียดที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด เท่านั้นมันจะลื่นนะครับแล้วก็ การปรับตั้งค่าต่างๆให้ไปปิด Shadow นะครับแล้วก็ปรับ Normal นะประมาณนี้มันจะลื่นนะครับส่วน frame rate มุมซ้ายบนนะครับตอนที่แบบคนไม่ค่อยเยอะเฮ้ยมีคนมาว่ะ ผมผมเรียกเขาไป มารับผมได้ไหมนี่นะครับส่วน frame rate นะครับผมตอนนี้นะนี่อยู่ตรงแบบค่ายทหารหรือเปล่าเนี่ยฮะจานดาวเทียมเยอะๆเลย แล้วก็ด้านหลังเป็น กังหันลมนะครับที่ผมมาตรงนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับนี่นี่มันมีคนมาทำรถเหินนะครับผมก็เลยมาดูเหตุการณ์นะครับนี่พวกเหินเหินกันทั้งนั้นเนี่ยมาแล้วมาแล้วอ๋อไม่ไม่ได้เหินมันหนีตำรวจ หรือรถพยาบาลโอ้คุณพระ นี่มันขับรถหรือว่าขับอะไรเนี่ยแล้วมันทำไม หัวทงหัวทิ่มแบบนั้นเนี่ยเออ คนกำลังชิลเลยเนี่ย นึกว่าตอนนี้ผมอยู่แถวเขาใหญ่หรือว่าภูทับเบิกหรือเปล่าเนี่ยนะครับดูดิเหมือนแบบอยู่ภูเขาเทเลทับบี้อะไรอย่างนี้นะครับดูดิมีกังโฮงกังหันด้วยนะครับ โอเคทีนี้ผมจะวิ่งไปนะผมวิ่งไปที่เขาคราฟของกันนะมาดูกันเลย ไปครับดูถ้าวิ่งคนเมาซะก่อน <laughs> ไอ้ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเขากวนประสาทดูครับดูครับทุกคนดูถ้าวิ่ง <laughs> วิ่งไปด้วยนะครับ ถือขวดเบียร์ไปด้วย <laughs> ไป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  นี่ครับ ตอนนี้นะ frame rate ที่หกสิบเจ็ดสิบเฟรมเดี๋ยวจอดเนี่ยดูรถก่อนดูรถก่อนเอ้ยคนเมาข้ามถนนนะครับ จะโดนจะโดนรถ อันนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นก็ทำอะไรกันผมบอกคุณหมอ ฮัลโหล ไม่ไม่ก็ไม่ขึ้นด้วยเนี่ยผมคุยกับหมอไม่ได้แน่เลยว่ะ นี่ครับตอนนี้อยู่ในแบบฉากทะเลทรายนะครับ <laughs> ดูท่าวิ่งกันทุกคนบอกรถรถไม่น่าจะชนผมหรอกนะครับเพราะดูจากสีกางเกงแล้วน่าจะเห็นเด่นมาแต่ไกล เฮ้ย แมว มีใครใจดีแล้วผมไปไหม เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปที่เขาเบิกรถกันนะครับแล้วผมแล้วผมเสียนะครับผมเสียภาษาอีสานแปลว่าหายนะครับหายหายผม <laughs> วิ่งทางนี้ดีกว่าผมวิ่งกลางถนนผมจะโดนรถ ผมจะโดนรถจนตื่นนะครับดูแม่งดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งครับทุกคนอย่างจี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราวิ่งมาได้สักพักแล้วก็ไม่เจอการค้างนะครับไม่เจอการกระตุกแค่หน่วงครับผมอาการหน่วงคือเครื่องมันไหวแค่นี้นะครับทุกคน นะแมวว้าวว้าวได้ยินเสียงแมวไหมครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวถ้า มันไปที่คนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะแบบ แหลกแป๊บนึงนะครับเพราะว่ามันโหลดฉากนะครับ อ่ะนี่ครับคนนี่ครับตรงนี้นะคนเยอะๆตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเฟรมนะครับอ่าตอนนี้คนในเซิร์ฟอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับไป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 เดี๋ยวผมขอมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับเดี๋ยวโดนรถเหยียบ โอเค อ๋อนั่นไงนั่นไงรถ รถหมอไปครับวิ่ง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 เดี๋ยวโดนรถชนไปครับเงี้ยเดี๋ยวจะวิ่งอยู่ในป่าดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนรถชนนะ โอ้ดู ผมเกือบให้ดูท่ากระโดดดูท่ากระโดดเขาสักก่อน แล้วกระโดดตรงๆนี้ฮิวฮิวเพื่อนๆครับเฮียมาแล้วเฮียมาแล้วไอ้ปลาทองอยู่ไหมวะ อันนี้ครับเห็นไหมไหมมีแหลกนิดหน่อยนะผมตอนโหลดฉากคนเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะมา อยู่ตรงนี้กันสักพักนะครับโอ้โหจากการเดินทางมาอย่างไกลนะครับ อ่านี่ครับคนเยอะๆมีรถกี่คันอ่ะนี่เห็นไหมครับมีแบบมีโหลดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแรมมันน้อยไปหน่อยนะครับถ้าแรมส่งคลิกก็จะลื่นไหลกว่านี้อยู่นะครับเห็นไหมแบบมันมีแบบโหลดฉากสิ่งก่อสร้างนิดนึงนะครับก็เป็นปกตินะงบมันประมาณนี้มันก็ได้แค่นี้แหละนะครับ โอเคมานับกันว่ารถมีกี่คันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ คันนะครับทุกคน เฮ้ยอย่าอย่าอย่าชนเฮียอย่าชนเฮีย นะครับ นี่ครับตรงนี้นะคนเยอะๆนะ ยืนดูสักหน่อยละกันสี่สิบเฟรมก็ถือว่าเป็น frame rate ที่พอรับได้นะครับพอรับได้อยู่โอ้ Lamborghini อะไรเนี่ย Huracan หรือเปล่าน่าจะใช่นะหรือว่า Aventador ครับ Aventador ป่ะวะน่าจะ Aventador นะครับ อ่านี่ ดูดูถ้าวิ่งนี่ครับตรงที่เขาคับของกันเห็นปะ นี่ก็เล่นได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นอะไรของกูไป <laughs> หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ กระโดดกระโดดเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วขวดเบียร์ผมเสียไปไหนวะวิ่งมาตั้งนานครับ นี่ครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะถ้าใครจะเอาไปเล่นเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นะครับ เล่นได้สบายๆเลย นะไม่ค่อยเจอการกระตุกไม่ค่อยเจอการค้างแค่หน่วงกับแหลกบางช่วงเพราะว่ามันโหลดฉากนะครับ โอ้โห เกือบชนหัวเกือบแตกครับผม นี่ อันนี้อะไรอ่ะบูกติเวรอนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บูกติเวรอนนะครับมันเป็นรุ่นใหม่นะผมจำไม่ผิดผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ นี่ครับอ่ะเป็นไง กับงบประมาณหมื่นกลางๆไม่ถึง สองหมื่น เฉพาะเครื่องคอมนะครับเฉพาะเครื่องคอมขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งถ้าจะรวมหน้าจอถ้ารวมหน้าจอเนี่ยนะครับ ผมแนะนำช่วงนี้เป็นจอมือสองแล้วกันเพราะว่ามันประหยัดกับจอมือหนึ่งจอมือหนึ่งคือราคามันขึ้นน่ะนะครับจอมือสองก็จะอยู่ประมาณ สองพัน บาทนะสิบเก้านิ้วถ้ายี่สิบสองนิ้วก็อยู่ประมาณ
ผมเริ่มหมดไฟกับเซิร์ฟนี้ละ
สามพันต้นๆนะครับถ้า จอยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบสามนิ้วก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ โอเคแต่ถ้าแบบจอมือหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็จะจะได้จอประมาณยี่สิบสองนิ้วราคา สามพัน ปลายแต่ถ้าจอยี่สิบสี่นิ้วเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กลางๆถึง ห้าพัน เลยเอาเอาเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้หิวข้าวหิวข้าวโอ้โอ้เอาโอเคผมเดี๋ยวผมขอพักไปกินข้าวก่อนนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ผมมึนแล้วเนี่ยวิ่งจน หลอดมันหายไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยนะครับ